ยืมคำจากโลก แต่บอกเล่าได้ในแบบไทย ภาษาไม่ไกลหากหัวใจเปิดรับการเรียนรู้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริญญามังคลา ครูวิชาภาษาไทยโรงเรียนเมืองถลาง
เด็กๆ คะ วันนี้ครูโยมีความรู้เรื่องใกล้ตัวในชีวิตประจำวัน มาฝากเด็กๆ ทุกคนกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ เรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ตอนคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ จะมีเนื้อหาอย่างไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
สาเหตุของการนำคำยืมจากภาษาอังกฤษมาใช้นั่นก็คือ การติดต่อค้าขาย การทูตกับชนชาติตะวันตก ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนปัจจุบันที่ผู้คนทั่วโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างไร้พรมแดน
เรามาทำความเข้าใจในเรื่องลักษณะของคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันค่ะ โดยมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง. เป็นคำหลายพยางค์ สอง. เป็นคำที่มีเสียงควบกล้ำบางตัวที่ไม่มีในภาษาไทย เช่น บล บร ฟล ฟร สาม. มีตัวสะกดที่ภาษาไทยไม่มี เช่น ฟ ล ซ ช ส และ สี่. มักจะเติมไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์กับบางตัวที่ไม่ต้องการออกเสียงค่ะ
ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เช่นคำว่า ดรัมเมเยอร์ ไวโอลิน ฟุตบอล สปาเกตตี้ ลอตเตอรี่ และเสื้อเชิ้ตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้รับความรู้ในเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ครูโยหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนทุกคนในการทำความเข้าใจเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ วันนี้ครูโยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ